ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานจกซอยผมออสพลีครับ ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วง108อาชีพนะครับทุกอาชีพทุกคำถามเราพร้อมให้คำตอบคุณนะครับครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ระหว่างข้างมูลนิธิปอยตึงนะครับก็มาเจอร้านกาแฟของเจนานะครับครับเดี๋ยวผมจะลองไปสอบถามดูนะครับว่าเจนาเนี่ย ขายกาแฟเนี่ยมากี่ปีแล้วนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมกันครับ ก็มาเจอน้องโบนะครับซึ่งเป็น เจ้าหน้าที่ของทางมูลนิธิปอยตึงนะครับก็ ส่วนใหญ่เดี๋ยวจะลองถามน้องดูว่าส่วนใหญ่น้องทานเป็นประเภทอะไรครับ น้องโบส่วนใหญ่จะทานเป็นประเภทอะไรครับ
ตอนเช้ากาแฟค่ะตอน เที่ยงก็จะเป็นชาไทย
อ๋อชาไทยก็วันหนึ่งนี่ก็ ทานทั้งเช้าทั้งกลางวันเลย
ใช่
อ๋อครับแล้วรสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะ
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นี่ครับก็มาเจอลูกค้าขาประจำนะครับชื่อน้องปันปันนะครับน้องปันปันครับนี่น้องปันปันมาทานที่นี่บ่อยเปล่าครับ
บ่อยครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นอะไรครับที่มาทานเนี่ย
ชาไทยครับ
อ๋อชาไทยชอบกินชาไทย อร่อยไหมฮะ
อร่อยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับเจนานะครับซึ่งเป็น เจ้าของร้านขายกาแฟนะครับที่อยู่ระหว่างข้างมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับเจนาครับสวัสดีครับเจนา
สวัสดีค่ะ
ครับเจนาเปิดร้านนี้มากี่ปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีแล้ว แล้วเจนาที่ขายนี่จะส่วนใหญ่นี่จะมีอะไรบ้างฮะในร้านเนี่ย
พวกกาแฟโบราณค่ะ
เป็นกาแฟโบราณ
ค่ะ
ก็
ทุกอย่างมีชาเย็นมีกาแฟมีโอเลี้ยงน้ำแดงน้ำเขียวโกโก้โอวัลตินชามะนาวอย่างเงี้ย
อ๋อครับแล้วพวกนี้เจ๊จะ
ค่ะ
ขายราคาประมาณเท่าไหร่ครับเจ๊
เออ25 30ค่ะ
อ๋อ25 30แล้วเจ๊เนี่ยเปิดต้องกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ค่ะ เปิดร้านจริงๆเปิดขาย6 โมงค่ะ
6 โมงเช้าอะฮะ
6 โมงบ่าย 3 โมงค่ะ
6 โมงเช้าปิดประมาณ
บ่าย3 โมงค่ะ
บ่าย 3 โมง
ประมาณบ่าย 3 โมง
แล้วอาชีพนี้พออยู่ได้ไหมครับเจ๊
พออยู่ได้ค่ะ
พออยู่ได้นะ
ค่ะพอได้เลี้ยงลูก
ก็ <laughs> แล้วส่วนใหญ่ที่ลูกค้าที่มาทานเจ๊นี่จะเป็น
จะเป็นพนักงานปอเต็กตึงค่ะ
อ๋อ
จะเป็นพวกเจ้าหน้าที่
แล้วก็เป็นพวกเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ปล่อยตึงแล้วก็
แล้วก็คนมาทำบุญค่ะ
อ๋อก็จะแวะมานั่งพัก
ค่ะ ค่ะ
มาทานกันตรงนี้
ค่ะไหว้อากงเสร็จก็มาแวะทานน้ำก่อน
แล้วส่วนใหญ่ที่คนจะทานเป็นพวกอะไรมากที่สุดเจ๊
เป็นกาแฟค่ะ
ที่ ส่วนใหญ่ก็เป็นกาแฟนะช่วงเช้า
ค่ะกาแฟร้อนไข่ลวกอย่างเงี้ย
เมื่อ อ๋อแล้วก็มีพวกปังโกพวกนี้ด้วยเจ๊
มีค่ะ
อ๋อครับ เจนาครับถ้าเกิดว่า มีคนเนี่ยอยากจะ ค้าขายเหมือนอย่างเจนาเนี่ยเจนาจะให้คำแนะนำยังไงบ้างครับ
การค้าขายเนี่ยมันต้องใช้ความอดทนนะพี่มาขายอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
กว่าพี่จะมีลูกค้าติดขายใหม่ๆก็จนท้ออ่ะ
ครับ ครับ
เราก็ใช้ความอดทนใช้ความพยายาม พูดคุยกับลูกค้า
ครับ
เวลาลูกค้ามาก็ take care ให้เขาคุยกับเขาดีๆอ่ะ
ครับ
มันต้องใช้ความอดทนการค้าขายกว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้
ครับ
ค่ะ
เจนาครับแล้วใช้เวลามากน้อยประมาณแค่ไหนครับ กว่าลูกค้าเนี่ยจะติด
ลูกค้าติดก็ใช้เวลาพอสมควรนะคะ
ประมาณนาน
ประมาณเป็นเดือน 2 เดือนนู่นแหละกว่าเขาจะติดเราค่ะเราก็ต้องใช้เวลาค่ะ
มากน้อยแค่ไหน อ๋อครับครับ ครับ เจนาครับยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ ให้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะเจนา
ค่ะ
ครับไงก็สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับช่วง108อาชีพนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมจะไปลงพื้นที่ที่ไหนและนำข้อมูลข่าวสารอะไรมาฝากพี่ๆน้องกันครับช่วงนี้ก็สวัสดีครับ